เมื่อคืนนี้มีดราม่านะ เขาบอกว่า ป๊าด ดังขนาดนี้ให้ยูริ 350 บาทเหรอ น่าเกลียดมากพะนะ กูอยากบักกอกสักลงหัวแห้ง
350 บาทคือเป็นก้อน
พร้อมองค์บาก ศอกทางลงกับกระโดดสกายคิก จับข้างไปเอาศอกทางลงกระหมอง 350 บาท แล้วมันถูกไปเหรอ สมมุติอะ มันถูกไปเหรอ เอาดู ป๊าด ปองร้ายฉัน บูจะเขาบอเล่นบอหัว
บ่แยกแยะ ซุปเปอร์จากแยกแยะ
ปองร้ายฉันดีดีว่าไหนฮูบอลไปพาดหัวข่าวแม่ละเขาก็ด่าฉันมานี่บ้าง ดังขนาดนี้ FC ให้ 350 บาท ดังก็ดีกว่าแน่ จะเพิ่มไป 400 ดอก ให้ดังกว่านี้ก่อน
ศิลปินคือท่านไหนมาอย่างก็ดู
ศิลปิน
350 เขาก็อยู่ได้มาดู ก็คืออัน
เขาคือได้ปิดยอดรถ
เออ งงบ่ แยกแยะค่ะ
บ่มีดอกพี่น้อง ออกรถมาได้แค่ 5 เดือน ปิดงวดรถแล้ว บ่มีดอก เด็กน้อยอายุ 17 ปีนั่น เด็กน้อยอายุ 17 ปี เอา ออกรถเป็นชื่อแม่อ่ะก็จริงอ่ะ แม่เป็นคนขับก็จริงอ่ะ เพราะเด็กอายุไม่ถึงใช่ไหมล่ะ ก็จริงแต่ว่า ถ้า 5 เดือนเนี่ยแสดงว่าเขาเก่งมาก พลังรัก FC เขามันเยอะ เขาอยู่ที่ที่มันดี เออ ต่อให้เขาได้วันละ 200 แต่เขาปิดงวดรถได้ภายใน 5 เดือนนี่คือต้องคิดแล้วใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ไม่มีค่าตัวก็ช่างเอา แต่ว่าปิดงวดรถเนี่ยเอาสมมติเอา มันก็มีหม่องดีอยู่หั่นล่ะพี่น้อง